เคยสงสัยหรือไม่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าแท้จริงแล้วอยู่ที่ไหน บางคนบอกว่า อยู่ในใจ บางคนว่า อยู่ในหนังสือ บางคนยืนยันว่า อยู่ที่วัด แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่เดินตามทางธรรมมานาน กลับยังไม่เคยเปิดพระไตรปิฎกเลยสักครั้ง พระไตรปิฎกเป็นแหล่งรวมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่มิใช่เพียงแค่ตำรา ไม่ใช่เพียงกองหนังสือโบราณที่วางสงบนิ่งอยู่ในตู้ไม้ มันคือเสียงสะท้อนของปัญญา เสียงของความตื่นรู้ที่ถูกถ่ายทอดไว้เป็นภาษา เป็นเรื่องเป็นหลักที่จับต้องได้ คือรอยเท้าที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้เราตาม ลองนึกภาพชายคนหนึ่งหลงทางอยู่ในป่า เขาถือแผนที่อยู่ในมือ แต่ไม่เคยเปิดดู เพียงเพราะเข้าใจว่า เขาน่าจะเดินถูกทางเอง เวลาผ่านไป เขาหิว หนาว เหนื่อยและยังหลงอยู่ พระไตรปิฎกก็เปรียบเหมือนแผนที่ ไม่มีประโยชน์เลย หากไม่เปิด ไม่มีวันพาไปถึงจุดหมาย หากไม่ใช้คำว่าไตรปิฎก แปลตามศัพท์ก็หมายถึงสามกลุ่มตะกร้า หรือคำสอนสามหมวด คือวินัยปิฎก สุตตันตปิฎก และอภิธรรมปิฎก แต่สำหรับคนทั่วไป อาจไม่จำเป็นต้องท่องจำชื่อเหล่านี้ สิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือ รู้ว่าแต่ละส่วนคืออะไร และมีไว้เพื่ออะไร วินัยปิฎกคือระเบียบชีวิตของผู้แสวงหาความหลุดพ้น คล้ายคู่มือของนักปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงภิกษุ แต่หมายถึงผู้มีวินัยในจิตใจ สุตตันตปิฎกคือหมวดพระสูตรที่รวบรวมคำสอน จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เต็มไปด้วยบทสนทนา เรื่องเล่าการถามตอบ คือหัวใจที่เต้นของพระธรรม เพราะเป็นคำพูดจริงที่เปล่งออกมา อภิธรรมปิฎกเป็นการวิเคราะห์จิตใจ ละเอียดลึกซึ้ง เหมือนห้องทดลองของจิต ที่เปิดเผยกลไกภายใน เป็นความรู้ขั้นสูง แต่ไม่ใช่ไกลเกินจะเข้าใจ หากใช้ใจฟัง คนจำนวนมากกลัวพระไตรปิฎก เพราะคิดว่ายาก แต่หากเลือกฟัง เลือกอ่านจากสิ่งที่ใกล้ตัว จากพระสูตรสั้นๆ ที่เล่าชีวิตคนจริงในยุคนั้น จะพบว่าธรรมะไม่ได้ซับซ้อน ธรรมะคือความจริงที่เรียบง่าย มีหญิงชราคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า ธรรมะไม่เคยอยู่ไกลเกินใจที่อยากฟัง เธอเริ่มต้นจากการฟังพระสูตรบทหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ทุกมีเหตุทุกย่อมดับได้ เธอไม่ได้ไปค้นว่าประโยคนี้อยู่ในเล่มไหนของไตรปิฎก แต่เธอเอาไปพิจารณาชีวิตของตน จนค้นพบรอยยิ้มที่ไม่เคยมีมานาน พระไตรปิฎกจึงไม่ใช่หนังสือสำหรับนักบวชเท่านั้น มันเป็นมรดกของผู้แสวงหาความเข้าใจในชีวิต เป็นเหมือนประภาคารที่คอยส่องทางในคืนมืด แต่ประภาคารไม่เคยบังคับให้ใครต้องหันมอง มีเพียงผู้เดินทางเท่านั้น ที่จะเลือกใช้แสงนั้นหรือไม่ ในโลกที่วุ่นวาย คำพูดมากมายพรั่งพรู แต่คำพูดที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า มีพลังบางอย่างที่แตกต่าง เป็นพลังที่เงียบสงบ แต่มั่นคง เมื่อเข้าใจพระไตรปิฎก จะไม่ยึดติดแค่ตัวหนังสือ แต่จะเริ่มมองเห็นแก่นธรรมในทุกการกระทำ เห็นความไม่เที่ยงในการเกิดดับของอารมณ์ เห็นเหตุและผลในพฤติกรรมของตนเอง เห็นโทษของความยึดมั่น และเห็นความสุขแท้ที่ไม่ต้องไขว่คว้า สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ไม่ได้เพื่อให้จำ แต่เพื่อให้เข้าใจ ไม่ใช่เพื่อยึดถือ แต่เพื่อปล่อยวาง พระไตรปิฎกไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือเส้นทาง เส้นทางที่เต็มไปด้วยคำตอบ สำหรับผู้กล้าถาม ถามว่าเรารู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าจากคำของใคร หรือจากพระองค์เอง ถามว่าเราศึกษาธรรมเพื่อเข้าใจจริง หรือเพื่อเชื่อไปตามกัน และสุดท้าย ถามใจตนเองว่า ถ้าพระพุทธเจ้ายังอยู่ตรงหน้า ท่านจะพูดเหมือนในพระไตรปิฎกหรือไม่ หากใช่ ก็แสดงว่า เรายังมีโอกาสฟังท่านได้ทุกวัน ทุกครั้งที่เปิดใจฟังด้วยความสงบ คำของพระพุทธเจ้าก็ยังพูดอยู่เสมอ ในพระไตรปิฎกเล่มเดิม และในใจของผู้แสวงหาอย่างแท้จริง หากยังสงสัยว่า เพียงแค่พระไตรปิฎกเล่มเดียว จะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร ให้ลองนึกถึงเข็มทิศเล็กๆ ในมือคนหลงทาง มันไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องจักรซับซ้อน ไม่ต้องอธิบายด้วยศัพท์ยาก แค่เข็มทิศนั้นชี้ไปทิศเหนืออย่างมั่นคง ผู้เดินก็จะค่อยๆพาตัวเองออกจากป่าได้ คำสอนในพระไตรปิฎกก็เช่นกัน ไม่ใช่เพื่อให้รู้เยอะ แต่เพื่อให้รู้ถูก ไม่ใช่เพื่ออ่านให้หมด แต่เพื่อใช้ได้จริง บางคนเรียนรู้เพียงประโยคเดียว ก็หลุดพ้นจากความเศร้า บางคนใช้ทั้งชีวิต เพื่อเข้าใจคำเดียวว่าปล่อยวาง ธรรมะไม่วัดกันที่ปริมาณ แต่ที่การเปลี่ยนแปลง พระไตรปิฎกจึงมีค่าก็ต่อเมื่อ สิ่งที่อ่านเข้าไป กลายเป็นแสงที่เปลี่ยนใจข้างใน ไม่ใช่แค่เรื่องที่จำได้บนปลายลิ้น หลายคนอาจเคยเจอคำพูดว่า อย่าอ่านแต่หนังสือให้ดูชีวิตจริง แต่หากไม่มีหลัก ชีวิตจริงก็เหมือนเรือที่ลอยลำกลางคลื่น พระไตรปิฎกคือหางเสือ เป็นไม้บังคับทิศที่พาเรือไม่ให้หลง เมื่อใจมีคำถาม คำตอบอาจอยู่ในนั้นมานานแล้ว รอแค่เรากลับไปฟังด้วยใจเปิด อย่าเพิ่งคิดว่าธรรมะสูงเกินไป อย่าเพิ่งเชื่อว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าซับซ้อนเกินเข้าใจ เพราะแม้แต่หญิงแก่ เด็กเล็ก หรือคนธรรมดาที่เหนื่อยจากโลก ก็ยังได้พบทางจากคำเพียงไม่กี่บรรทัด เคยมีชายคนหนึ่งบอกว่า เขาเริ่มเข้าใจพระไตรปิฎกเมื่อหยุดมองว่ามันคือ หนังสือศักดิ์สิทธิ์ แต่เริ่มมองว่ามันคือ บทสนทนาของคนมีปัญญากับคนมีทุกข์ เมื่อเปลี่ยนมุมมอง เสียงของพระพุทธเจ้าก็ชัดเจนขึ้น เหมือนเสียงลมหายใจที่ไม่เคยหยุด แต่เราเพิ่งตั้งใจฟัง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน การนั่งลงอ่านพระไตรปิฎก คือการถอยหลังเพื่อก้าวหน้า ถอยจากความวุ่นวายภายนอก เพื่อก้าวเข้ามาสู่ความสงบภายใน แล้ววันหนึ่ง เมื่อคำของพระพุทธเจ้าไม่ใช่แค่คำที่จำได้ แต่เป็นคำที่กลายเป็นชีวิต วันนั้นพระไตรปิฎกจะไม่ใช่แค่หนังสือ แต่มันจะกลายเป็นประสบการณ์ตรงของใจ คือธรรมที่ยังมีชีวิต แม้พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ต่อหน้า จึงไม่ต้องรอให้พร้อมถึงจะเปิดอ่าน ไม่ต้องเป็นผู้รู้ถึงจะเข้าใจ แค่เริ่มจากการฟังด้วยใจว่าง ไม่รีบร้อน ไม่ตัดสิน เพราะธรรมะที่แท้จริง ไม่ได้เร่งให้เชื่อ แต่ชวนให้ดู พระไตรปิฎกจึงไม่ใช่สิ่งที่อ่านเพื่อผ่าน แต่คือประตู ที่จะพาใจให้กลับมารู้จักตัวเองใหม่อีกครั้ง และบางที ประโยคเดียวในนั้น อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย แค่ใจยอมฟัง เมื่อใจยอมฟัง เสียงบางอย่างในพระไตรปิฎกจะค่อยๆดังขึ้น ไม่ใช่เพราะตัวหนังสือเปลี่ยนไป แต่เพราะใจที่เริ่มนิ่งพอจะได้ยิน มันเป็นเสียงของความจริงที่เคยหลบซ่อน อยู่ใต้เสียงของความเร่งรีบ ความกลัว ความยึด ความอยากเป็น และความไม่อยากเป็น พระไตรปิฎกไม่ตะโกน แต่มันพูดอยู่เสมอ กับทุกคนที่หยุด และตั้งใจฟัง ลองนึกถึงบทสนทนาในชีวิตประจำวัน บางครั้งคำพูดที่เรียบง่ายที่สุด กลับลึกที่สุด เช่นไม่เป็นไร จากคนที่เราเคยทำผิดกับเขา หรือขอบคุณ จากคนที่เห็นว่าเราเหนื่อย คำแบบนี้ไม่ได้ซับซ้อน แต่มีพลัง เพราะมันมาจากใจ พระพุทธเจ้าก็พูดกับผู้คนเช่นนั้น ไม่มีถ้อยคำฟุ่มเฟือย ไม่มีการข่มหรือสั่ง แค่การชี้ให้เห็นความจริงที่ใจไม่อยากมอง เช่นเมื่อมีคนถามว่า เหตุใดชีวิตจึงเต็มไปด้วยทุกข์ พระองค์ไม่ได้ตอบด้วยทฤษฎี แต่ย้อนกลับมาว่า แล้วเธอลองมองดูความยึดของตัวเองหรือยัง บางคนอาจคิดว่า แค่รู้ว่าทุกข์เกิดจากความยึด มันจะช่วยอะไรได้ แต่ถ้าลองเฝ้าดูจริงๆ ทุกความเหนื่อยในแต่ละวัน มักเริ่มจากคำว่าต้องได้อย่างใจ อยากให้ลูกเชื่อฟัง อยากให้แฟนไม่เปลี่ยนไป อยากให้เจ้านายเห็นคุณค่า อยากให้ชีวิตไปเร็วกว่านี้ อยากให้ร่างกายไม่ป่วย อยากให้ใครบางคนกลับมา สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการยึด ซึ่งเป็นต้นตอของทุกข์ตามที่พระองค์สอน พระไตรปิฎกจึงไม่ใช่แค่หนังสือเพื่อรู้เรื่องธรรมะ แต่มันคือแผนที่ของใจ ที่บอกว่าหากเธอเหนื่อย หากเธอหลงทาง ให้เธอลองวางบ้าง แค่ไม่ต้องถือทุกอย่างไว้ เธอจะเบาขึ้นเอง บางคนไม่เคยอ่านพระไตรปิฎก แต่รู้จักการปล่อยวาง ชีวิตก็เปลี่ยน บางคนอ่านมาทั้งเล่ม แต่ยังยึดแน่นอยู่กับความถูกของตัวเอง ก็ยังทุกข์เท่าเดิม เพราะธรรมะไม่ใช่สิ่งที่เข้าใจด้วยสมอง แต่เป็นสิ่งที่ต้องซึมเข้าหัวใจ เหมือนน้ำซึมผ่านดิน เงียบ ช้า แต่เปลี่ยนรากทั้งแผ่นดินได้ ถ้าเคยคิดว่าชีวิตซับซ้อนเกินแก้ ให้ลองย้อนกลับมาอ่านประโยคที่พระพุทธเจ้าพูดกับคนธรรมดา กับหญิงชรา กับคนฆ่าวัว กับเด็กเลี้ยงแกะ กับโจรกลับใจ จะพบว่า ธรรมะที่แท้ ไม่ได้อยู่ในคำสูง แต่อยู่ในคำเรียบง่าย ที่กระทบใจอย่างลึก ยิ่งอ่านยิ่งเงียบ ยิ่งรู้ยิ่งอ่อนโยน ยิ่งเข้าใจยิ่งปล่อยวาง นี่คือสิ่งที่พระไตรปิฎกให้ได้ หากไม่ได้อ่านเพื่อชนะใคร แต่เพื่อเปลี่ยนตน บางที ธรรมแท้ ไม่ได้อยู่ที่จำอะไรได้จากพระไตรปิฎก แต่อยู่ที่เรายังยิ้มได้ในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นใจ แล้ววันหนึ่ง พระไตรปิฎกจะไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่บนหิ้ง แต่มันจะอยู่ในท่าทีของเรา ในคำพูด ในการฟัง ในการให้อภัย ในความเงียบ และในความรักที่ไม่ต้องการครอบครอง เพราะนั่นแหละ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้โลก ผ่านถ้อยคำที่ยังมีชีวิตอยู่ ในใจของคนที่ยอมฟังอย่างแท้จริง